ประวัติของพ่อท่านแสงฮะ นะพ่อท่านแสง ธัมมสโร วัดในเตา พระเกจิเขาอ้อเมตตาอาคมขลังนะครับพระอาจารย์ของพ่อท่านสูตรหรือพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาครับ นะหลวงปู่แสง ธัมมสโรหรือพ่อท่านแสงฮะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมืองตรังวัดถ้ำพระพุทธโคสีหรือวัดในเตานะครับอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังพระเกจิที่มีเมตตาธรรมสูงมากน้อยถือสันโดษมีพลังจิตที่เข้มขลังอาคมที่แก่กล้า ห้วงเวลาที่ท่านดำรงขันอยู่มีเรื่องเล่ากล่าวขวัญเกี่ยวกับอภินิหารต่างๆมากมายเช่น ชาวบ้านในชุมชนบ้านในเตาจะทราบดีว่าหากมีฝนตกลงมาในขณะที่ท่านกำลังเดินบิณฑบาต แม้ฝนจะตกหนักหนาสักแค่ไหน พ่อท่านแสงก็ไม่เคยเปียกฝนทั้งๆที่ไม่ได้กางร่มหรือหยุดหลบฝนณสถานที่ใดเลยชาวบ้านแถบนะแถบนั้นเนี่ยต่างก็เห็นกันตลอดจนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นะส่วนประวัติของนะหลวงปู่แสงหรือพ่อท่านแสง นะถือกำเนิดในสกุลบุญช่วยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ โยมบิดามารดาชื่อนายแดงและนางเอียดบุญช่วยบ้านเดิมอยู่แถบบ้านป่าเทือกเขาบรรทัด บ้านในเตาตำบลห้วยยอดอำเภอนะจังหวัด นะอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังฮะแต่ภายหลังได้แบ่งเขตไปติดกับอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อมาเมื่ออายุได้สิบเอ็ดปีบรรพชาที่วัดบางทองคำอยู่ที่ปากพนังนครศรีธรรมราชโดยมีหลวงปู่ทองดำ สุวรรณโนเป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากบวชแล้วนะหลังจากบวชแล้วได้ถือธุดงค์ครับนะได้ถือ ธุดงค์ตามหลวงปู่ทองดำตลอดมา รวมทั้งยังเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่เขียวอินทสุวรรณโนวัดหลงบน พร้อมกันนี้ยังได้เดินธุดงค์ขอศึกษาวิชาอาคม นะสมถกรรมฐานและขอคัดลอกตำราจากพระครู นะอัฏฐธรรมรสหรือหลวงปู่สัง วัดวัวหลุงผู้เป็นเจ้าของเหรียญอันดับหนึ่งแห่งแดนทักษิณนะครับกระทั่งอายุครบตามเกณฑ์เข้าพิธีอุปสมบทณวัดวัว หลุงโดยมีหลวงปู่สังนะเป็นพระอุปัชฌาย์นี่ฮะนะฮะพระอุปัชฌาย์ดังซะด้วยนะครับนะและหลวงปู่ทองดำเป็นพระกรรมวาจาจารย์ครั้นต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้ เจ็ดสิบเก้า หลวงปู่สังและหลวงปู่ทองดำละสังขารในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับทำให้มีความเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมากด้วยเหตุที่ขาดที่พึ่งแล้วก็ยังปลงไม่ตกจึงได้เดินธุดงค์ตามป่าเขาจนอาพาธ พ่อแม่พี่น้องจึงต้องขอร้องให้สึกเพื่อรักษาตัวนะครับอย่างไรก็ตามขณะนั้นแม้ เป็นฆราวาส ก็ยังไม่ทิ้งวิชาอาคมและสมุนไพรใบยาใช้สรรพวิชาเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านแถบนั้นตลอดมาจนมีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งพวกโจรป่าคิดจะปล้นบ้านของท่านขณะที่เข้าล้อมบ้านอยู่นั้นก็บังเกิดน้ำป่าไหลหลากมาจากทุกสารทิศท่วมหมู่บ้านโจรทั้งสิบเอ็ดคนซึ่งต่างก็ร้องขอชีวิตและสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจรฮะ หลังจากนั้นไม่นานน้ำป่าอันเชี่ยวกราดก็หายวับไปกับตา ต่อมาเมื่ออายุห้าสิบเก้าปีเกิดรู้สึกเบื่อหน่ายทางโลกนะครับจึงได้เข้าอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งและได้ร่วมธุดงค์กับหลวงปู่เอียด นะธรรมปาโรวัดหนองช้างแล่นอยู่ที่ห้วยยอดจังหวัดตรังซึ่งเป็นพระสงฆ์เรืองอิทธิฤทธิ์ และท่านยังได้มาศึกษาสรรพวิชาไสยเวทวิทยาคมจากพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพต ปรมาจารย์ทองเท่าแห่งสำนักเขาอ้อพัทลุง นอกจากนี้เนี่ยยังมีเจ้าอธิการเลืองแห่งวัดป่าพยอมจังหวัดพัทลุง หลวงปู่หวานแห่งวัดบ้านนาจังหวัดพัทลุงพระบริสุทธิ์ ศิลาจารย์วันแห่งวัดประสิทธิชัยอยู่ที่ตรังท่านก็ยังได้เดินทางไปศึกษาสรรพวิชาไสยเวทวิทยาต่างๆที่วัดเขาอ้อพัทลุงกับหลวงปู่เล็ก แห่งวัดประดู่เลียงพัทลุงแล้วก็พระอาจารย์ปาน วัดดอนศาลาพัทลุงครับ หลวงปู่แสง ได้ดำรงขันเป็นร่มโพล่มไทรของชาวพุทธทั้งในพื้นที่จังหวัดตรัง พัทลุง นครศรีธรรมราชกระบี่ภูเก็ตสงขลาตลอดจนชาวมาเลเซียสิงคโปร์จวบจนถึงปีพอศสองพันห้าร้อยสามสิบหกท่านก็ได้มีอาการอาพาธเนื่องจากโรคชราแล้วต้องเหน็ดเหนื่อยจากการรับ ลูกศิษย์ลูกหาจากทุกสารทิศหลวงปู่แสงยังได้จัดสร้างวัตถุมงคลหลายรุ่นที่ล้วนมีประสบการณ์อันเลื่องลืออย่างกว้างขวางแต่หลังจากนั้นสองปี สภาพสังขารที่ร่วงโรย หลวงปู่แสงได้มรณภาพเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นำความเศร้าโศกแก่ศิษยานุศิษย์ ในขณะนั้น สำหรับศิษย์เอกของพ่อท่านแสงที่สืบทอดพุทธาคมและปกครองวัดในเตาสืบแทนก็คือพระครูรัตนสิกขการหรือพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม วัดถ้ำพระพุทธโกสีวัดในเตา ตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ปัจจุบันพระอาจารย์ประสูตินะมีกิจนิมนต์เยอะมาก มาเนะมาเสกวัตถุมงคลภาคกลาง นะ แล้วก็ภาคใต้ ผมเจอท่านหลายที่ภาพอาจจะค้ำไปนิดนึงพ่อท่านแสงฮะ นะพ่อท่านแสงนี่ เราจะมีประวัติของพระคณาจารย์ต่างๆนะ มาเล่าให้ท่านฟังนะแบบนี้นะทุกวันนะทุกวันอาทิตย์นะก็จะมีเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ยุคเก่า นะส่วนยุคร่วมสมัยตอนนี้นะครับนะหลายองค์นะ นะหลายองค์ตอนนี้วัตถุมงคล นะได้รับความนิยมนะครับ